เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเวลา 9 นาฬิกาตามเวลาในท้องถิ่น ณ มหาวิหารนักบุญเปโตร สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงประกอบพิธีบวชพระสังฆราช และกล่าวคำอำลาตำแหน่งนายจารีตของคุณพ่อกุยโดมารินี สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงแต่งตั้งให้คุณพ่อมารินีดำรงตำแหน่งเป็นพระสังฆราชแห่งตอโตนาในทางตอนเหนือของอิตาลี คุณพ่อกุยโดมารินีเป็นนายจารีตเพียงคนเดียวของสมเด็จพระสันตะปาปาองค์ปัจจุบัน และท่านมีบทบาทสำคัญเมื่อครั้งมีการประชุมเลือกสมเด็จพระสันตะปาปา ซึ่งครั้งนั้นสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสเป็นผู้เลือกให้ดำรงตำแหน่ง ขณะนี้ท่านได้ออกจากตำแหน่งนายจารีตเพื่อรับหน้าที่ใหม่ ซึ่งสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงมอบหมายให้แก่ท่าน ในพิธีสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสยังทรงแต่งตั้งพระสงฆ์ชาวชิลี คุณพ่ออันเดสฟอราดาโมเรราดำรงตำแหน่งเลขาธิการคนใหม่ของสมณกระทรวงว่าด้วยบาทหลวง คุณพ่ออันเดสฟอราดาโมเรราเป็นหนึ่งในสมาชิกกลุ่มแรกของคณะสงฆ์ที่แยกตัวจากอดีตพระสงฆ์ฟอร์นันโด คาราดิมาในปีค.ศ. 2010 อีกทั้งท่านยังเป็นหนึ่งในสมาชิกคณะสงฆ์ชาวชิลีกลุ่มแรกที่ให้การรับรองยืนยันกรณีเรียกร้องของฮวนคาร์ลอส ครูซ เจมส์แฮมิลตัน และโฮเซอันเดส มูริโย ผู้เคราะห์ร้ายในการถูกล่วงละเมิดทางเพศที่กระทำโดยคาราดิมา สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงสวดบททูตสวรรค์แจ้งข่าวจากหน้าต่างห้องทรงพระอักษรเหนือจัตุรัสมหาวิหารนักบุญเปโตรในช่วงบ่ายวันอาทิตย์ สัปดาห์ที่ผ่านมาพระองค์ทรงตรัสถึงผู้เคราะห์ร้ายจากเหตุระเบิดที่มัสยิดชีอะห์ในเมืองกันดาฮาร์ประเทศอัฟกานิสถาน ซึ่งฆ่าชีวิตผู้คนไปมากกว่า 60 คน การโจมตีที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตถึง 5 คนในนอร์เวย์ รวมถึงการฆาตกรรมเดวิดเอมิส สมาชิกรัฐสภาอังกฤษในสหราชอาณาจักร สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสตรัสว่า พ่อขอ แสดงความใกล้ชิด
La mia vicinanza
กับครอบครัวของผู้เคราะห์ร้าย
ai familiari delle vittime.
พ่อขอให้ทุกคนละทิ้งการใช้ความรุนแรง
Vi prego, per favore, di abbandonare
ซึ่งมักจะสูญเสีย
la via della violenza,
และจบลงด้วยความพ่ายแพ้สำหรับทุกคน
che è sempre perdente,
ให้เรา ระลึกไว้ว่า
che è una sconfitta per tutti.
ความรุนแรงก่อให้เกิดความรุนแรง
Ricordiamoci che violenza genera violenza.
สมเด็จพระสันตะปาปายังทรงกล่าวถึงเด็กๆจากทั่วโลกที่เข้าร่วมในโครงการ สายประคำเพื่อสันติภาพในสัปดาห์ที่ผ่านมาและกล่าวขอบคุณพวกเขา มูลนิธิที่มอบความช่วยเหลือแก่พระศาสนจักรท้องถิ่นที่ขัดสน
La Fondazione Aiuto alla Chiesa che Soffre
ได้เรียกร้องให้วัด
dà appuntamento a parrocchie, scuole e famiglie
โรงเรียน และครอบครัว ริเริ่ม
con l'iniziativa per l'unità e la pace 1 milione di bambini recita il rosario.
เพื่อความ สามัคคีและสันติภาพ เด็กนับ ล้านร่วมใจ สวดสายประคำ พ่อสนับสนุนโครงการสวดสายประคำนี้
Incoraggio questa campagna di preghiera che quest'anno in modo particolare
ซึ่งเป็นพิเศษในปีที่ได้ภาวนา เป็นพิเศษ
si affida all'intercessione di San Giuseppe.
ในการวิงวอนต่อนักบุญโยเซฟ
Grazie a tutti i bambini e le bambine
ขอบคุณเด็ก และเยาวชนทุกคนที่มีส่วนร่วม
che partecipano.
ในคำสอนของพระองค์ สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสตรัสถึงพระวรสารในวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ที่อัครสาวกทั้งสองคนขอให้พระเยซูทรงอนุญาตให้พวกเขาอยู่เคียงข้างพระองค์ในสวรรค์ สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสตรัสถึงพระวรสารตอนนี้ว่า บ่อยแค่ไหนที่เราเป็นค
Volte noi cristiani che
ริสตชนที่ควรเป็นผู้รับใช้
dovremmo essere i servitori,
พยายามไต่เต้าสู่ตำแหน่งของผู้นำนั่นคือสาเหตุที่เราต้องหมั่นคอยตรวจสอบเจตนาแท้จริงของจิตใจเรา
cerchiamo di arrampicarci, di andare avanti. Sempre però
ถามตนเองว่า
abbiamo bisogno di verificare le vere intenzioni del cuore,
ทำไมฉันถึง ทำงานนี้ หรือยอมรับความรับผิดชอบ
di chiederci
นี้
perché porto avanti questo lavoro,
งานนี้
questa responsabilità,
ทำเพื่อการบริการผู้อื่น
per offrire un servizio
หรือทำให้ตัวเองเป็นที่ รู้จัก
oppure per essere notato, lodato e ricevere complimenti?
เพื่อได้รับการ สดุดี หรือที่จะได้รับคำสรรเสริญ กุญแจสำคัญคือการใส่ใจความต้องการของผู้อื่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลานี้ หลังจากการแพร่ระบาดใหญ่ พระองค์ตรัสว่าเราต้องใส่ใจและพร้อมที่จะช่วยเหลือผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือ
เพื่อนคู่คริสต์ Journey Together with Christ พวกเราเยาวชนเป็นคนรุ่นใหม่ที่มีความหวัง ความฝัน พวกเราเยาวชนพร้อมที่จะลุกขึ้นมาเป็นพลังสำคัญ และจะมองไปยังอนาคตข้างหน้าด้วยความเชื่อมั่น เพื่อเป็นพลังที่สร้างสรรค์ให้กับพระศาสนจักรไทยของเรา พันธกิจของการเดินทางจาริกกางเขนจากเหนือสุดสู่ปลายด้ามขวานของประเทศไทย กางเขนกลายเป็นสัญลักษณ์สำคัญสำหรับปีเยาวชนของเรา เป็นสัญลักษณ์สำหรับชีวิตคริสตชน ชีวิตประจำวันของเราเริ่มต้นและผูกพันความเชื่อของเราไว้กับกางเขน กางเขนจึงเป็นเครื่องหมายแห่งความรอดของเรา การเป็นศิษย์ของพระเยซูเจ้าที่แท้จริง คือเราต้องเลิกคิดถึงตนเอง แบกไม้กางเขน และติดตามพระองค์ไป เราพบความรอด เราพบการไถ่กู้ในองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ผู้ทรงถูกตรึง สิ้นพระชน และทรงกลับคืนพระชนชีพ เราเยาวชนจะแบกกางเขนนี้ ประกาศด้วยชีวิตของเราว่า ความรักของพระเจ้าที่มีต่อเราทุกคนนั้นยิ่งใหญ่นัก เยาวชนต้องเป็นผู้แทนเพื่อแสดงให้เห็นว่า พระคริสตเจ้ายังทรงพระชนม์อยู่ พระองค์ยังเจริญชีวิตอยู่กับเรา เราต้องเป็นพยานที่มีชีวิตชีวา มีความกระตือรือร้น มีชีวิตใหม่ และเป็นชีวิตที่อยากจะบอกกล่าวความสุข ความยินดีให้กับมนุษย์ทุกคน
เดินติดตามองค์พระเยซู ก็รู้ว่า ยากลำบากเพียงไร แบกกางเขนเดินตามพระองค์ มุ่งตรงสู่พระราชัย พร้อมก้าวไปด้วยใจมั่นคง ด้วยรัก จึงตอบรับสิ่งเรียก มอบทุกสิ่ง ให้เป็นไปตามพระทัย อาจมีบางครั้งที่ต้องเหน็ดเหนื่อยและท้อใจ แต่ผ่านกันแค่นี้ไปคือแสงสว่าง และชีวิตนี้ขอมอบ คือพระนามพระองค์ ให้โลกนี้ได้รู้ว่ารักพระองค์ยิ่งใหญ่ จะนำทางทุกคน ให้พบความหวังใหม่ เพื่อพระนามพระองค์ก้องไปจนสุดแดน แม้ ทางจะไกลเท่าไร ข้ามั่นใจ ว่าพระจะนำหน้าไป เพราะพลัง จากความรักพระองค์ไม่เคยหมดไป กางเขนจะเป็นพลังจนวันสุดท้าย และชีวิตนี้ขอมอ เพื่อประนามพระองค์ ให้โลกนี้ได้รู้ว่ารักพระองค์ยิ่งใหญ่ จะนำทางทุกคน ให้พบความหวังใหม่ เพื่อประนามพระองค์ก้องไป จนสุดแดน
ให้เราได้พบความสุข